วิธีสั่งสินค้าผ่านมือถือง่ายๆ เพียงเข้าสู่เว็บไซต์ จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นนำลิงก์สินค้าจาก หนึ่งหกแปดแปด นำมาวางใส่ในช่องค้นหาเว็บไซต์ แล้วกดค้นหา รอเว็บไซต์ค้นหาสักครู่ จากนั้นกดที่ปุ่มเพิ่มเข้าสู่ตะกร้า จากนั้นเลือกรูปแบบสินค้า แล้วกรอกจำนวน จากนั้นกดปุ่มเพิ่มเข้าตะกร้า กดปุ่มตะกร้าสินค้า ตรวจเช็คที่อยู่และช่องทางการจัดส่ง แล้วกดปุ่มสั่งสินค้า จากนั้นรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำสั่งซื้อ และการแจ้งเตือนอัตโนมัติทางไลน์ กดชำระเงินที่แจ้งเตือนในไลน์ จากนั้นอัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน และกด Continue เมื่อชำระเงินสั่งสินค้าเสร็จสิ้น สามารถติดตามสถานะแจ้งเตือนทุกขั้นตอนได้ในทางไลน์